สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยนะครับเนาะวันนี้ก็มาพบพอกับมือหน้าไม้ครับพี่น้องนี่ครับ มือหน้าไม้แต่คนเก่าเหรอครับพี่น้องเอาสวัสดีครับพ่อพิมพ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาพบมาพ้อกับหอยพิมพ์ค่ะ
เอาบอกที่ตั้งเขาเนี่ยพิมพ์มาเนี่ย
ที่ตั้งนะคะ อยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง สนจิตสนใจโทรสอบถาม หรือเขามาเบื้องหน้าคอกได้ค่ะ
เอามาเนี่ยเบอร์ไหนหอยพิมพ์โทรสอบถามนี่ครับ
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปดค่ะ
ครับ เอามาเนี่ยเปิดใจรายการทำไมพิมพ์มาเนี่ย
มื้อนี้มาเปิดสองรายการค่ะพี่กอบ
ป๊อดเมน เลี่ยลบหรือเมนคุ้ยหอยพิมพ์นี่
ช่วงนี้ก็สิเลื่อนลบละพี่กอบ
ป๊อดเงี้ยเงี้ยเนี่ยนะครับเนาะเอาบริบอสนาไม่น้อยพิมพ์เป็นไงนะครับประวัติเพิ่นครับ
แมนค่ะ สถานะตัวนี้นะคะ เป็นแม่บวกลูกสาวค่ะ แม่สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บวกลบนะคะ เป็นสายอุทัยค่ะ ลูกสาวเพิ่นตอนนี้ได้สองอาทิตย์แล้วค่ะพี่ก๊อฟเป็นลูกสาวช้างอุดรค่ะ
เป็นลูกสาวสร้างอุดรได้สองอาทิตย์
แมนค่ะ
แม่เป็นสูงรายไม่ได้พิมพ์เนี่ย
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าค่ะพี่ก๊อฟ
แม่สูงร้อยสี่สิบเก้าป๊าดผมก็ว่าอยู่หรอกครับมันใหญ่ดีครับกล้วยแม่นี่ครับใหญ่
ใหญ่ยาวค่ะ
ใหญ่ยาวอ่างลึกน้อยพิมพ์ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
ลูกตัวเมียน้อยพิมพ์เนาะ
ค่ะลูกตัวเมียค่ะพี่ก๊อฟ
ลูกเพิ่งออกได้สองอาทิตย์
ค่ะสองอาทิตย์ค่ะ
ป๊าลูกสาวสร้างอุดรน้อยพิมพ์นี่
แมนค่ะ
นี่ครับเบิ่งจุดเด่นครับป๊าลูกหนังเลี้ยงนี่หุยดีน้อยพิมพ์เนาะ
ค่ะ
คุณครับลูกกำลัง
งามค่ะ
กินนมเลยครับพี่น้องนี่ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบเก้าไม่ได้รู้ว่าไอ้ตัวอะไรพิมพ์นี่
ได้ลูกมาแล้วสองตัวค่ะพี่ก๊อฟ
อันตัวที่สองนี่มันก็เมียนี่นะครับเนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับของเงียมงามครับแมง เอาแมงสี่เปิดราคาได้หน่อยพิมพ์มานี่
อ่า เปิดไว้ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ห่วย ไปหลักคุ้ยมาหรือไปยังไงหอยพิมพ์ก็เปิดถึงนะครับ
อยากเอามาแบ่งปันพี่น้องค่ะพี่ก๊อฟ
โอ้เอามาแบ่งปันพี่
แบ่งปันในราคาเกษตรกรค่ะ
ในราคาเกษตรกรจับต้องได้แล้วนะครับเนาะนี่เปิดเอาบอกจุดเด่นมาหน่อยพี่มีจุดเด่นยังบ่เฮา
แมนค่ะ จุดเด่นตัวนี้ควายตัวนี้หน้าตาสวยแล้วก็โค้งสร้างใหญ่ค่ะพี่ก๊อฟ
โค้งสางใหญ่ลำตัวยาวอ่างหนาลึกน้อยพิมพ์เนี่ยป๊อนี่ครับนี่จุดเด่นครับพี่น้องเมืองครับ
ลำตัวยาว ค่ะ แมนค่ะพี่ก๊อฟ อัตลักษณ์นี่ชัดเจนค่ะ
กีบเล็บมุ่นดีแล้วข้อยสายไทยมันปักเผางี้น้อยพิมพ์ตัวนี้
แมนค่ะ อกหนาบักพร้าวใหญ่ค่ะ
นี่ครับ ตาแต้มแจ่มจำข้อสามอ่องผูกบัวครับพี่น้องเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทค่ะ
ราคานี่คงอยู่ต่อรองไม่ได้หลายน้อยพิมพ์ผมมานี่
ต่อรองบ่ได้หลายค่ะพี่ก๊อฟแต่ว่ากะโทรมาคุยกันได้บ่ยากค่ะ
แม่ นี่ครับ
หอยพิมพ์บ่กินข้าวคำเดียวค่ะพี่น้อง
ใหญ่ๆงามๆเลยครับแม่สูงร้อยสี่สิบเก้า ให้มันตะกี้ซื้อมาหลักได้ให้พิมพ์นี่ผมว่า
โอ้ยบ่ต่ำก็สองแสนพุ่นล่ะพี่ก๊อฟ
โอ้ยสองแสนบายบ่ได้เลยครับช่วงสี่ปีนี่ผมว่าบรุษล้านครับกล้วยแม่นี่
แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ค่ะ
นี่ครับช่วงนี้ก็ไปตามยุคตามสมัยหน่อยพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเปิดราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันครับพี่น้องป๊าดผมว่ามัน
อยากแนะนำเด้อพี่ก๊อฟเป็นตาให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงคักจ้ะ
นี่ครับมึงลูกนะครับพี่น้องลูกได้สองอาทิตย์นี่ครับพี่น้องลูกแข้งขาเง่าคือพออยู่ครับลูกสาวสางอุดรครับนี่ครับ
ควายเนี่ยมันโครงสร้างใหญ่แม่นค่ะ เอาไปเลี้ยงได้เด้อค่ะ เชื่องค่ะ ฮู้
เชียงโอ้ยเชียงเอาจุงก้นกันหน่อยพี่เมานี่
เพิ่นฮู้ค่ะ
นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพี่เมานี่
ศูนย์ แปด ห้ ห้า ห้าสี่สาม เก้าศูนย์สองแปด ค่ะ
ครับโทรมาหาหอยพิมพ์นะครับเด้อใครจะได้คุยงามๆครับ วันพี่แม่พิมพ์ผมบนอีกรอบหนึ่งเป็นยางงามๆมานะครับพี่น้องคุณครับป๊าดครับถ่วมหอยพิมพ์เลยครับแม่สูงร้อยสี่สิบเก้า เปิดเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องสิหาไซบ่ได้เลยครับหันอยากได้ของดีราคาถูกต้องติดตามที่ช่องทาง YouTube ก็ควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้องนี่ครับของงามๆครับหอยพิมพ์มาเปิดแบงค์มันครับเนี่ยครับพูดครับ งงามบ่พี่น้องเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะพี่น้อง ราคานี่ภาคอีสานส่งฟรีหน่อยพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าถ้าภาคกลางก็จังคุยราคากันอีกทีนึงครับนี่ครับแม่งครับมึงใหญ่ๆงามๆครับลูกกับตัวดีแล้วพี่น้องลูกได้สองอาทิตย์ครับ โอ้แข้งขาลูกก็เหยียดตรงนี้แล้วพี่น้องหน้าตาแต้มแจ่มจำคือแม่แหละครับแต่ว่าแม่นี่ใหญ่ดีครับตรงนี้ครับ
บังหอยพิมพ์มิดเลยนะคะหอยพิมพ์กับเป็นคนพูดหน่อย
นี่ครับ เอาให้พี่น้องมาจากเขามาช่องกล้วยดีหอยพิมพ์นี่
เขามาชมที่บ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ออกมาเลยนะครับเนาะที่ตั้งก็คือ
โทรเขามาสอบถามคุยกันได้ค่ะ
โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับพี่น้องป๊าดกล้วยคมนี่ครับพี่น้อง ใหญ่งามหนาลึกครับ ลูกตัวเมีย เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่ง สุดจัดประหลัดบอกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ก็ต้องไปรุ่นตัวผู้ตัวแม่ด้วยพี่น้องมีดูแลน้ำกลเลยครับนี่ครับ
แมนค่ะ
เอามาเข้าไปเบิ้งแม่ที่สองผลต่อเข้าให้พี่ ครับนี่เป็นแม่ที่สองครับตัวนี้นี่ ให้ว่าเขาตำราคุยไทยหน่อยพี่เนาะหลังปลาบูข้อปลาเข็งหูใบตองสาด
ค่ะ
นี่ครับข้อปลาเข็งนี่ครับตัวนี้ครับ อ่ะหอยพิมพ์เปลี่ยนที่สองเป็นไงครับเนี่ยนี่
ตัวนี้เป็นลูกสาวฝ่าประท่านค่ะพี่กอบ สถานะตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะท้องเจ้าไม้ได้เจ็ดเดือนแล้ว
เป็นลูกสาวพ่อสางเป็นลูกสาวกันฟ้าประท่าน
ค่ะ
ท้องกับเจ้าไม่ได้เจ็ดเดือน
ค่ะ
บาดิเส้นสูงแล้วในพิมพ์ครับ
ส่วนสูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับเป็นลูกสาวพ่อฟ้าประท่านของกำนันบินบรบือตัวนี้น้อยพิมพ์
แมนค่ะของกำนันบินค่ะ
บาดิท้องกับอันคุย นี่นี่ฟาร์มนะครับแล้วของเสียต่อตัวนี้ครับ
ค่ะ
นี่ครับ เพิ่นเป็นฟันท่านนมฟันแท้ครับพิมพ์นี่
หน้าตาสวยค่ะ ฟันน้ำนมค่ะพี่กอบ
ฟันนมแน่นๆอยู่นะครับเนาะ
แมนค่ะแน่นอยู่ค่ะ
แม่งครับอนาคตถึงบ่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับพิมพ์
อนาคตไกลแน่นอนค่ะตัวนี้
ตอนตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วเนาะเบิ้งครับจุดเด่นบอกเผาเงี้ยเลยครับเบิ้งกีบเดียวเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องป๊าด
สี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ขาใหญ่นะครับตัวนี้ โค้งสร้างดีหน่อยพิมพ์สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
โค้งสร้างไงแมนค่ะ
ท้องได้ เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ท้องเจ้าไม่ได้เจ็ดเดือนค่ะพี่น้อง
เจ้าไม่ แม่งครับพี่น้องตัวนี้งามๆเลยครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรแม่ที่สองหน่อยพี่มามาดิ
งามค่ะ ศูนย์แปดห้า ห้าสี่สาม เก้าศูนย์สองแปดค่ะ
นี่ครับโทรเข้ามาหาหอยพิมพ์นะครับเด้อผู้ใดอยากได้กล้วยไงกล้วยงามสายประกวดครับ
ค่ะ ของสวยของงามค่ะพี่น้องเอามาฝากพี่ฝากน้อง
นี่ครับของเงี้ยงามครับป๊อดเงี้ยงามดีครับ เอาจุงว่าไหนเพิ่นมึงหน่อยพิมพ์เฮา เป็นเด็กนี่ครับเบิ่งป๊อดใหญ่ดีครับพี่น้องของเงี้ยงามครับพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปถามราคาหอยพิมพ์ครับ ป๊าด หันใจเบื้องงามกว่านี้เบื้องผ่าประเบียดเบื้องละเอียดเลยครับ เบื้องครับเบื้องถ่ายครับนี่ แม่งมึงถ่ายยังไงเลยครับพี่น้องของดีราคาเดี๋ยวสิพาไปถามตามราคาเนาะ ตามเนื้อผ่าเนาะพิมพ์ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะราคาตามเนื้อผ้าเด้อค่ะพี่น้อง
เอาถอนกันหน่อยเฮ้า นี่ครับป๊าดบริเมนยังสี่หอยพิมพ์เปิดเป็นราคาได้ไหมพิมพ์มาเลยครับ
เปิดไว้ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แปดหมื่นห้าพันบาท
ค่ะพี่กอบ
กับต่อรองได้ยี่เนาะ
ต่อรองได้ค่ะของสวยของงามค่ะ
บ่ได้กินข้าวคำเดียวนะป๊าดกล้วยตะกี้ตัวนี้มันเกิดช่วงโควิดเด้อพี่น้อง
เป็นล้าน
ล้านกว่าเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เงินล้านถือไปเพิ่นบ่เอาเด้อครับตัวนี้แต่ว่ามื้อนี้มาเปิดราคาไต่แสน แปดหมื่นห้าพันบาท
หาไซบ่ได้ค่ะ พี่กอบแมนค่ะ
แม่งครับพี่น้องมันครับลูกสาวฝ่าประท่านของกำนันบินบรบือครับ นี่ครับจุดเด่นบนนี้ก็นี่ครับมันเป็นสายต่อสิงโตเด้อพี่น้องมั้งครับนี่ครับ นี่ครับพี่จุดเด่นเอกลักษณ์ครับนี่ครับจุดเด่นงามๆเลยครับนี่ครับเอกลักษณ์เพิ่นเด้อครับนี่
มีเอกลักษณ์จุดเด่นเป็นของเจ้าของ
เพิ่นติดสายเพชรอุดรมากครับตัวนี้เป็นข้วยเจ้าเนื้อเจ้าหนังเนาะพี่เนาะ
แม่น แม่นเอาน้ำใส่หลังกับบ่เฮียที่พี่กอบ
เอาน้ำใส่หลังกับบ่เฮียครับป๊อดใหญ่เลยครับมันเกิดช่วง
นี่ล่ะเพิ่น เพิ่นจังบอกว่าหลังปลาบูข้อปลาเข็งค่ะพี่กอบ
นี่ครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งหอยพิมพ์มาครับนี่ครับแม่ง อัตลักษณ์ก็ดีแล้ว
หนาๆตันๆค่ะพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนเด้อค่ะพี่น้องหน้าตางาม
เบิ่งอัตลักษณ์ ชัดเจนเลยครับเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำครับฟันน้ำนุ่ม
โค่นเขาก็ใหญ่แม่นค่ะฟันน้ำนม
ฟันน้ำนุ่มแน่นๆเลยครับพี่น้องมึงกระดูกแข้งขาไงครับ บอเปิดไปราคาแปดหมื่นห้าพันบาทน้อยพิมพ์ให้แต่พี่น้องมันอยากเข้ามาชมกล้วยเดียวพิมพ์มานี่
จ้า บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่ตั้งก็คือสสตำลึงทองฟาร์มควายงามร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้อผู้ใดที่เขามาชมควายก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
พี่น้องเขามาชมตัวจริงก่อนก็ได้เด้อค่ะรับรองบ่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
วันนี้ได้ ถ้าเขามาชมตัวจริงผมว่าควายแม่นี่บ่รอดแท้ๆครับพี่น้องมันใหญ่มันงามอีหลีครับพี่น้องถอยหลังจังน้อยหน่อยพี่เมานี่ครับเบิ่งครับควายเพิ่น โอ้หอยพิมพ์ไปได้ของดีของงามมาเปิดราคาบ่ถึงแสนมาครับพี่น้องลูกสาวฝ่าประท่านโอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่นี่ผมแนะนำเลยครับพี่พี่น้อง ผู้ที่มีควายอยากได้ควายไปเลี้ยงเป็นแม่บอกเขาคอกเขาฟาร์มกับตัวนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ ยืนงามเพิ่นสิเคยไปยืนสนามพี่น้องพี่น้องบ่
เคยไปค่ะพี่กอบ
แต่ว่ามันกับผ่านอายุ
ผ่านอายุเขามาแล้ว
ความสูงมันเกินหน่อยพี่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับโอ้งามอีหลีครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ก๊อฟควายงามเลยนะพี่น้องควายแม่สาวลูกเก่าเจริญกับปิดไปทางจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายเด้อครับเด้อที่มาปิดหน้าคอครับ แม่นี่คอยพิมพ์ว่าเปิดโอ้สุดจัดเลยผมบอกอันบ่ได้เลี้ยงอันบ่ได้ขายเขาเลี้ยงไว้ได้พิมพ์ตัวนี้เนาะ
ค่ะคันบ่ได้หนูว่าอั่นมันบ่ได้ขายว่าแม่นดอกพี่กอบใจจริงอยากเก็บไว้พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง
เป็น เก็บไว้แล้วครับตัวนี้ครับหายากนี่ครับกล้วยหลังปลาบูข้อปลาเข็งมันนี่ครับสาวทองแรกครับฟันน้ำนมแน่นๆอยู่ครับพี่น้อง
แต่ก็อยากเอามาแบ่งปันพี่น้องค่ะของสวยของงามได้มาเนาะอยากให้พี่น้องได้ชมพัดกันชมพัดกันแย่งค่ะพี่กอบ
เอามาเนี่ย ฝากเบอร์โทรติดใจยังไงพี่เมาเลย
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปด หอยพิมพ์ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับเด้อขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ